สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนของบ้านเรานะคะ ซึ่งดาลีไม่ได้ลงมาที่นี่น่าจะประมาณแบบเกือบปีแล้วเนาะ เพราะว่าดาลีไปเรียนอยู่ที่กรุงเทพนะคะ มาเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเดินดูไร่ของเรากัน ตอนนี้เราก็นอนเล่นอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ซึ่งตอนดาลีอยู่อะ <laughs> ตอนดาลีอยู่มันยังไม่มีเปลตัวนี้เลยนะ แม่น่าจะซื้อมาผูกนะคะ ตรงนี้ก็คือลมดีแบบเวอร์ เหมาะแก่การนอนค่ะ จริงๆเราก็อยากจะพาเดินดูสวนดูไร่ของเรานะคะ แต่ว่าตอนนี้แดดมันแรงมาก ดาลีก็เลยจะขอนอนพักเอาแรงสัก3 ชั่วโมงรอแดดมันค่อยๆแบบว่าไม่ค่อยมีแล้วเนาะ แล้วเราค่อยไปเดินดูกัน <laughs> ตอนนี้ขอตัวนอนก่อนแล้วกันค่ะ เฮ้ย <laughs> คือลมแรงเกินหรือว่าผมไม่ได้สระมันก็เลยอยู่ทรงขนาดนี้ อย่าเข้าใจผิดนะคะ จริงๆสระผมทุกวันค่ะ แต่ว่าวันนี้ลมมันแรงมันก็เลยแบบว่าเกาะติดกับหน้า เพราะว่าหน้าเราใช้คุชชั่นนะคะ <laughs> อันนี้คือตัวอย่างหมาที่ไม่ได้ทากันแดดนะคะ ดำ <laughs> ฉันไม่ได้บูลลี่แกนะฉันรักแก และนี่คือห้องน้ำที่ Amazing ที่สุดในหมู่บ้านค่ะ แกอย่าตกใจไปนะ มันอยู่ไร่อยู่สวน <laughs> แต่หลังคามันไม่มีอะคำถามคือ เข้ายังไงให้รู้สึกโล่งขนาดนี้ แล้วถ้าฝนตกอะ แต่จะว่าไปแล้วจุดนี้ก็เป็นจุดที่แบบว่าแสงสวยเหมือนกันนะอุ๊ย เอาจริงคือฝนไม่ตกแล้วบ่อปลาเราแห้งแล้งมากเลยนะคะ ปกติก็คือน้ำจะขึ้นมาแบบประมาณเนี้ย เกือบถึงท่อระบายน้ำ บางปีก็คือแบบอยู่ประมาณนี้เลยก็คือแบบ ปริ่มเลยแล้วเอามือจุ่มแค่นี้ก็คือถึงแล้วอะแล้วคือลดไปเยอะมาก แล้วคือต้องการอะไร ทำไมตาเราสีไม่เหมือนกัน เอาจริงเลยนะทุกคนตอนนี้ก็คือแบบบรรยากาศแบบดีดีมากๆดีจนหัวฟูเห็นปะ ก็คือระหว่างที่แบบอยู่ที่สวนนี่ก็คือลมแบบ พัดตลอดหัวยุ่งตลอดหวีกี่รอบก็คือเป็นแบบเดิม ทรงเดิม เหมือนผมมันล็อกเอาไว้เพราะไม่ได้สระผม เราก็คือคิดถึงความธรรมชาติแล้วก็ความแบบ มีลมมีป่ามีบ่อปลาอะไรอย่างนี้มากๆเลยนะเพราะว่าปกติแล้วดาริเรียนอยู่กรุงเทพใช่ปะมันจะไม่เห็นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วมันจะเห็นแค่แบบรถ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 แล้วก็ตึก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 อย่างเงี้ย เวลาที่เราอยู่ห้องสี่เหลี่ยมแคบๆเราก็จะรู้สึกแบบ เหงาหรือว่า homesick นะคะอยากจะกลับบ้านอย่างแรงตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านเราน่าจะประมาณ2อาทิตย์แล้วแหละแล้วเราก็ต้องกลับไปที่มอเพราะว่า เรามีกิจกรรมที่จะต้องเตรียมไว้รับน้องนะคะก็ กิจกรรมอะไรเดี๋ยวเราจะลงให้ดูหลังจากที่ผ่านกิจกรรมไปแล้วโอเค ไม่สิ โอเค เชื่อไหมคะทุกคนว่านี่คือกระท่อมที่เราใช้ชีวิตมาตั้งแต่ม.3 จนจบม.6 นะคะ นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปดูสวน หน่อไม้ของเรากัน คือสภาพแบบรอบๆก็คือแบบ มีแต่หญ้า ทางหญ้าเขียวๆแล้วก็หญ้าที่แห้งๆนะคะ เฮ้ยนั่นคือเปลที่เรานอนไปเมื่อช่วงเช้า <laughs> หมี ติดเฟรมตลอดเลย สวนไผ่ที่อยู่ด้านหลังเรานะคะมันเป็นสวนใหม่ซึ่งสวนเก่าอ่ะ จะรกกว่านี้เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู นู่น <laughs> คือรกสุดๆกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะขึ้นไปถ่ายให้ดูดีไหมเพราะว่าแบบ สภาพมันค่อนข้างน่ากลัวนะคะสวนใหม่ก็คือ ถามว่ามีหน่อไม้ไหมมันก็มีแหละแต่ว่ามันจะมีก็ต่อเมื่อฝนมันตกแต่ว่าตอนนี้มันแห้งแล้งค่อนข้างที่จะแห้งแล้งดูสิคือมีแต่ลมอะช่วงนี้คือแบบลมดีแบบดีเวอร์แต่ฝนไม่ลงงงมากหน่อไม้ไม่ขึ้นไง คือมีคนถามหาเลยว่าแบบ เมื่อไหร่หน่อไม้จะขึ้นคือปกติแล้วแม่ของดาลีจะทำพวกแบบ หน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองไว้ แล้วก็จะส่งให้ตามแบบร้านอาหารอะไรอย่างนี้หรือว่าคนในหมู่บ้านมาสั่งซื้อเราก็จะขี่แมงกะไซคันสีฟ้าของเราที่อยู่ที่บ้านนะคะไปส่งให้ถึงหน้าบ้าน ทุกคนคะตอนนี้ดาลีก็ได้มาอยู่ใน สวนเก่าแล้วดูดิ รกแบบสุดๆอะรกแบบน่ากลัวมาก <laughs> ก็คือเราจะไม่ขึ้นมาเลยถ้าสมมติว่าไม่มีการถางหรือว่า เก็บ พวกกิ่งไม้ออกไปนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายเนาะแบบว่า พวกหนามที่มาจากต้นไผ่อย่างเงี้ยมันจะแทงรองเท้าเวลาที่เราเดินแล้วก็ยุงเยอะแบบ มากๆลงดีกว่ายุงเยอะเกิน กว่าตุยนะคะ คือมันไม่ใช่ยุงแบบ ยุงท่อน้ำอะทุกคนนึกออกปะมันคือยุงลายอะ ยุงในป่า